อ้าวสวัสดีครับ วันนี้ ทางสมิงฉุนชวนชิมนะครับ ก็พาท่านผู้ชมทุกท่าน มายังสวน ที่เป็นไม้ดอกไม้ประดับของหมู่ 10 ตำบลบางน้ำผึ้ง อำเภอพระประแดงนะครับณที่ตรงนี้จะเป็นเน้นในเรื่องของเฟื่องฟ้าแล้วก็ชวนชม เจ้าของที่ทำนี่ก็ชื่อว่าคุณอภิชัย
ครับ
ภู่ทรัพย์สินนะครับชื่อเล่นชื่อพี่แดง สัญลักษณ์ของพี่แดงง่ายๆคือพี่แดงเนี่ยเป็นคนฉลาดหัวใส หัวก็จะใสหนึ่งตลอด <laughs> อันนี้เรียกชมดูได้เลยครับ นี่ที่เฟื่องฟ้าอันนี้เรียกสาวิตรีดู
เชิญเนาะ
ฟ้าสาวิตรีนะครับ
นะฮะ ดูความสวยงาม
กระถางหนึ่งก็ประมาณ150 ขายอยู่ที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับ
150 200แล้วแต่ราคา สนใจก็ที่จำหน่ายที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง
ครับจะเปิดวันที่ 12นี่แล้ว12
หรือท่านใด
ธัน12 กุมภาตรุษจีน
ใช่
เราก็มา เชิญชวนซื้อเฟื่องฟ้าของบางน้ำผึ้งตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะฮะเปิดวันที่12 กุมภา นะครับเอามาดูต่อไปเลยครับมีหลายอย่างนะครับ
อันนี้ก็ส่วนใหญ่เป็นพันธุ์สาวิตรีนะครับสาวิตรีซึ่งเป็นไม้ที่มันไม่ใหญ่ ไม่มีหนามแล้วก็ไม่เลื้อยมันจะเป็นพุ่มสวยงามอย่างนี้
นี้หน่อยจ้ะนี้หน่อยจ้ะสีขาวจ้ะ
อันนี้ก็เป็นสีอีกสีหนึ่ง
ไม่ใช่พันด่าง อันนี้ไม่ด่างใบไม่ด่าง
ไม่ด่าง ด่างนี่จะเป็นพวกสุนัขจะด่างอันนี้นะครับอันนี้
บอนไซเฟื่องฟ้า
บอนไซฟ้า
นะครับ กระถางหนึ่งก็ไม่ถึงพัน
600 บาท
ประมาณ500-600 บาท
พี่แดงอันนี้บอนไซ600 บาทเนาะ
ประมาณ
ก็ไม่แพงนะ
600 บาท ยกถึงสวนเลยนะครับไม่มีที่นี่ที่เดียว
ดูนะฮะกระถางไซส์นี้นะครับเนี่ย600 บาท
600 บาทนะตลาดบ้านบางน้ำผึ้ง
แต่ต้องรีบมานะฮะเพราะว่า
มีผมจอง
มีคนจ้องไว้เยอะนะฮะต้องรีบนิดนึง
นะ แต่เรามีเยอะ นะครับสวนเราเนี่ยมีสวนเฟื่องฟ้ากับชวนชม นะครับ
ไซส์นี้ก็สนนราคาอยู่ที่ประมาณ200 บาทนะครับ
ครับ
มาชมดูได้นะมีหลายสี
ต่อไปเลยครับมาทางนี้เลยครับ
กระถางไซส์11 นิ้วนะครับเราขายเป็น ราคาเนี่ยตามขนาดกระถาง
ใช่ครับ
ไซส์11 นิ้วเราขาย
ตามไซส์
150 200ประมาณนี้นะครับ
กระถาง ครับราคาแบบเกษตรกรชาวสวน
ที่นี่จะเป็น รับประกันแล้วว่าในแหล่งของสมุทรปราการเนี่ยที่นี่ใหญ่ที่สุด เยอะที่สุดมันเริ่มชมได้สวยด้วยสวยที่สุดด้วย
ถูกที่สุดหรือเปล่า สวยที่สุดด้วย
ถ้าไม่อยากมาสวนมาที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับจะขายทุกวันเสาร์อาทิตย์
ขอเชิญทางนี้เลยครับ
ที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง
มาชวนชม
สายพันธุ์หนึ่งอันนี้เป็นสายพันธุ์ไทยโบราณนะครับ
อืม
โบราณเนี่ยเราจะเห็นว่าจะเป็นพันธุ์อย่างนี้ มันจะเลื้อยแล้วก็มีหนาม อันนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง อันนี้ก็ราคาก็อยู่ที่ประมาณ150-200ประมาณนี้นะครับ
ราคาเกษตรกร
ก็ดูสวยงามนะท่านใดที่ชอบความสวยความงามของดอกไม้ต้นไม้ แล้วถ้าเฟื่องฟ้านี่ข้อดีของมันคือมันเลี้ยงดูง่าย
เลี้ยงดูง่าย
ครับไม่ต้องป้อนข้าวมันหาเอง
ไม่แล้วดอก
เราให้ปุ๋ยให้น้ำมันเอง
มีหน้าไหนอธิบายดิ
ดอกนี่มีทุกฤดูกาลแต่ว่าเขาไม่ชอบน้ำถ้าฝนตกหรืออะไรเนี่ย
ไม่ชอบน้ำฉ่ำๆอะไรอย่างงี้นะประมาณนั้นนะ
มันจะทิ้งดอกทิ้งอะไร ไม่ชอบช้ำ ครับ
ปีนึงลดครั้งได้ไหม ตอบได้ไหมฮะปีนึงลดครั้งได้ไหม
เพียงครั้ง ไม่ได้ครับมันก็จะตายเพราะว่าต้นไม้หรือใครก็ต้องมีน้ำหล่อเลี้ยงนะครับ
อ๋อ คือไม่ต้องแฉะเอาง่ายๆแล้วก็อธิบายแบบนี้นะ
ไม่ต้องแฉะไม่ต้องแฉะ ครับผม ชอบน้ำแต่ไม่ต้องแฉะไง
<laughs> เอาเปียกๆพอ
งั้นสิ่งที่ปลูกเนี่ยก็ต้องเป็นสิ่งที่มัน คายน้ำ ได้ไวอย่างเช่น ดูดิ
กากมะพร้าว
มะพร้าวสับเห็นไหม
มะพร้าว
มะพร้าวสับเป็นวัสดุปลูก
นี่
รดน้ำลงไปเนี่ยมันก็ ไหลได้ออกได้เลยน้ำถ่ายเทได้ง่าย
ไม่ต้องใช้ดิน
น้ำไม่ขัง
ไม่ต้องใช้ดิน
ถ้าเป็นดินนี่
ถ้าดินมันจะอมน้ำ
แล้วรากมันจะเน่าด้วยแต่อย่างนี้รากก็จะไม่เน่าก็อยู่ให้กับสวยงามได้นานไง
ครับอันนี้เขาเรียกดอกพุ่มหรือดอกธรรมดา
ก็เป็นดอก ก็แล้วแต่จะดูนะฮะเป็นพุ่มก็ได้ธรรมดาก็ได้เนี่ย
ก็อธิบายได้คุณอธิบายได้หมดนะ
อันนี้ก็เป็นสายพันธุ์โบราณ
อันนี้ดูดิอันนี้จะแปลกหน่อยคืออะไร
อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็เป็นสาวิตรีก็อีกพันธุ์เป็นสาวิตรีวิธีการขยายพันธุ์เราพูดถึงวิธีการขยายพันธุ์
เนี่ย ครับ ฮะ
อันนี้ต้นไม้ไม่เหมือนมนุษย์
นะครับ
มนุษย์ต้องใช้ เพศชายและเพศหญิงในการร่วมผสมพันธุ์แต่นี่ ผสมพันธุ์ในตัวมันเองก็คือ
ตัดต่อ
ตัดปักชำมา
อ๋อแค่ปักชำแล้วรากจะขึ้น
ตัดกิ่งที่มันขนาดพอเหมาะพอเหมาะ เราก็ไปปักชำกับ
อันนี้เป็นเสียบหรือไม่เสียบอันนี้คือต้นแม่เลย
ปักชำอย่างเดียว
อ๋อปักชำอย่างเดียว
ขยายเพื่อได้ต้นใหม่ไง
โอเค
จากต้นนี้นึงขยาย4-5 ต้นเห็นกิ่งที่สวยแล้วก็ตัดไปปักชำ
ฮะ
แล้วก็ ที่ร่มนิดนึงนะครับเราก็จะได้ต้นใหม่ขึ้นมา
เฟื่องฟ้าที่ผสมมีอยู่
สองสี
สองสายพันธุ์ นะครับมีสีขาวกับสีชมพูอ่อนอันนี้
เอ๊ะ ทำไมเดี๋ยวต้นนี้ทำไมถึงมีสองสีสามสีนะครับทำยังไงฮะ
อ๋อก็คือ การต่อของเฟื่องฟ้า นะครับก็จะกลายมาเป็น
เสียบยอดมาแล้วเสียบยอดอ๋อ
เสียบยอดประมาณนั้นแล้วเกษตรกรก็เรียกว่าเสียบยอดมีอันนี้จะเป็นพุ่มเขาเรียกว่าตัดแต่งแล้วให้เป็นพุ่มได้นะครับมีสองสีนะครับผม ว่าพัน
ใบด่าง
ใบด่างนะฮะจะดอกสีชมพูสวย จะออกทั้งปีดีกว่านะฮะเราจะดูเฟื่องฟ้าเนี่ยคือ ออกเป็นไม้ดอกทั้งปีนะครับ
ไอ้ด่างนี่ไม่เหมือนที่บ้านผมบ้านผมจะเป็นด่างขาวดำ
ฮะอันนี้ด่างไม่
หมาสุนัขที่บ้านอ่ะ
นั่นใช่แต่
นั่นด่าง
อันนี้เป็นต้นไม้เขาเรียกเฟื่องฟ้าเฟื่องฟ้าใบด่างหายาก
อ๋อมันจะด่างอย่างนี้อ๋อ ขาวเหลืองครับผม
หายาก
อันนี้ต้นอะไรฮะพี่
อันนี้ก็เรียกต้นมะพร้าวแต่ต้นมะพร้าวอันนี้เขาเรียกว่าด้วงเนี่ยกินทำให้มะพร้าวเราเสียหาย
อ๋อ
นะฮะต้นมะพร้าวตายยอด
ผมเรียกเป็นพญาไร้ใบอ๋อไม่ใช่นะครับอ๋อครับ
อ๋อไม่ใช่ต้นมะพร้าวนี่ด้วงกิน
ครับ
สองต้นมีสองต้นนะมะพร้าวด้วงกิน ตามผมมาเลยครับ
อย่างนี้ก็ปักชำก็อยู่ที่ประมาณ1 ปีนะครับ1 ปีก็จะได้ ลำต้น เส้นรอบวงก็ประมาณ2 นิ้วนะครับเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณนิ้วหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ1 ปีถ้าเลี้ยง ใส่ปุ๋ยนะครับปุ๋ยที่ใส่ก็คือ25 7 7นะครับ ก็จะได้ต้นที่มันสมบูรณ์นะครับ บางอัน ดอกเริ่มมีน้อยมันเพราะอะไรครับ
สาเหตุก็คือพอเขาออกดอกเสร็จก็เขาก็จะ ผลิดอกแล้วก็จะเกิดดอกใหม่สาเหตุของเขา
อ๋อดอกเก่าร่วงหล่นไป
นะครับจะหมุนเวียนใช่
อ๋อดอกไม้ขึ้นมา
ฮะ ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ต้องใส่ปุ๋ยไหมอย่างนี้
การดูแลคุณก็ใส่ปุ๋ยบ้างแล้วก็รดน้ำพอสมควรนะครับแล้วก็ปล่อยเขาแล้วก็ตัดแต่ง เราจะเป็นช่อหรือเป็นซุ้ม
เป็นทรงพุ่มอย่างนี้อ๋อ
เป็นแล้วแต่เราจะเอาทรงของเขานะครับ
อันนี้ก็สวยงามนะครับจะดูเป็นพุ่มดอกไม้ดอกนะแน่นดีนะ
กระถางนี้ก็ประมาณ150นะครับ
110ก็โอเคนะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวผม
เอาคุณเอากี่ต้น
เอาเยอะเพราะจะไปฝากเขา
ได
เพราะว่า
้
ไอ้คุณไปฝาก เมียคุณก็ได้คุณมีเมียหลายคนนี่
อ้าวได้หมดเลยคุณ
ได้ไหม ไปฝากทั้งบ้านบ้านนู้นต้นบ้านนี้ต้นเราก็ได้หลายต้นอยู่แล้วก็อุดหนุนเราอุดหนุน
ได้ผมเป็นคนมีหลายบ้าน นะ อุดหนุนเกษตร
สินค้าเกษตรกรของไทยเรานะครับ
กรของชาวสวนบางน้ำผึ้งนะครับ
ช่วงโควิดนะครับช่วงนี้เราก็คนไทยเราต้องช่วยกันนะครับ
ใช่ครับอ้าวต่อไปครับนี่ชวนชมโอ้สวยงามมากเลยครับดูต้นนี้เลยนะครับเป็นตัวอย่างอันนี้ดอกเริ่มออกชวนชมอันนี้พันธุ์อะไรคุณทราบไหม
เอาออก มันร่วงไปเลย
ไม่คุณอันนี้พันธุ์อะไร
ไม่รู้จัก
พี่อันนี้ชวนชมพันธุ์อะไรครับ ฮอลแลนด์ครับอันนี้ชวนชมพันธุ์ฮอลแลนด์นะครับ
อ๋อเคยเจอแต่มะละกอฮอลแลนด์อันนี้
ไกล
อันนี้เป็น
คือ
ชวนชมฮอลแลนด์นะไม่ใช่
ชวนชมฮอลแลนด์
มาไกล
มะละกอนะคุณนะเป็นชวนชม
โอ้ดูนี่เตรียมออกนะกิ่งก้านสาขาเยอะแยะหมดเลย
นะครับ ครับ
ถ้ามันออกดอกนะ ก้านละดอกเนี่ยโอ้โหพุบพับไปหมด
เพื่อสวยงามแต่อันนี้เขาเรียกสีชมพูนะครับถ้าสีแดงอยู่ด้านนู้นนะครับ
อันนี้น่าจะโดนน้ำฝนเมื่อวานนี้ฝนตกลงมามาถึงดอกร่วงหมดเพราะว่าพวกนี้มันเจอฝนไม่ได้
ไม่ชอบน้ำ
ชอบแล้งชอบแล้ง
อันนี้เขาชอบจะเป็นน้ำขาดน้ำได้ ทำไมถึงเป็นกระถางเล็กครับปอ
อ๋อ ชวนชมในวิธีการของสวนเนี่ยจะใช้วิธีการเขาเรียก อย่างเงี้ยเขาเรียก ตอมันเพาะจากเมล็ด นะครับเอาเมล็ดออกมาแล้วมาเพาะ ได้ที่ตอนนี้เนี่ยประมาณ1 ปีนะครับเสร็จแล้ว
หนึ่ง
เราก็เอา ดอกหรือสายพันธุ์ดีๆเนี่ย เอามาเสียบกัน
อืม
มาเสียบก็เอาสีแดงสีม่วงสีอะไรก็มาเสียบอันนี้ก็เป็นตอ เนี่ยเรา
อันนี้กี่พัน
อันนี้ก็มีสายพันธุ์เดียว
เอาสายพันธุ์เดียวยังไม่ต้องเสียบแค่เป็นตอของสายพันธุ์นี้
สายพันธุ์เดียว อันนี้เป็นตอย พอเวลาตอเนี่ยเรายังไม่เสียบมันก็จะออกมาเป็นสีของมันสีธรรมชาติมันอันนี้คือตอที่ยังไม่ได้เสียบนะครับ
สีธรรมชาติสีเป็น
ราคาประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตอนี้ขายประมาณ10 บาท
เนี่ยนะ
ต่อ
ต่อตอ
โอ้โหถูกจัง แต่ก็คงใช้เวลาอีกนานนะกว่าจะโต
ต่อเลยอัน
ก็โหเป็นใช้เวลาต้นไม้เนี่ยจะให้มันใหญ่โตให้สวยงามต้องใช้เวลานะครับ
นี้ประมาณกี่เดือน
ตัวนี้เป็นปี
อ๋อปีหนึ่งได้แค่นี้
ครับผมครับผม
ปีนึงได้10 บาทเนี่ยนะ
ครับ
ครับเอาตัวนี้เลย
แต่เราอาศัยปริมาณเยอะแล้วก็ มาเป็นแม่พันธุ์เนี่ย
อืม
มาเป็นเรียกเป็นต้นตอเพื่อเอาแม่พันธุ์ดีๆมาเสียบ
อ๋อครับ
พอเสียบแล้วราคาก็อัพราคาขึ้นอีกนะครับ จาก ไปเปล่าๆ10 บาทเนี่ยก็อาจจะเป็น60 70เอามาดูที่เราเสียบแล้ว เชิญนะเชิญเชิญเชิญ นี่
ขาวมั่งยี่แดงแล้วเอาขาวมั่ง
เนี่ยอย่างตอเมื่อกี้ อย่างตอเมื่อสักครู่นะครับเราก็ เอามาเปลี่ยนกระถางใช่ไหม เป็นกระถาง6 นิ้วเมื่อกี้มัน4 นิ้วเราก็เปลี่ยนเป็น6 นิ้ว6 นิ้วเสร็จ เราก็เอาแม่พันธุ์ดีๆสวยๆอันนี้เป็นสีขาวเอาลวงหยุดไปแล้ว
สีขาวสายพันธุ์เดียวแต่ยังไม่ได้เสียบ
เมื่อวานเจอฝน เอามาเสียบ ประมาณสัก3 เดือนมันก็ออกดอกพอติดดีก็ออกดอกนะเราก็ได้สายพันธุ์ดี สวยงามนะครับ แต่ว่าพวกนี้มันไม่ชอบน้ำ ถ้าให้น้ำมากๆเนี่ยดอกมันก็ร่วง แล้วมันก็จะไม่ติดดอก
อือฮึ
มันต้อง ให้น้ำแบบพรมๆนะครับ
อันนี้ผู้ที่นำไปปลูกนะครับ เงินของท่านเนี่ย40 บาท50 บาทเนี่ยกว่าเกษตรกรจะได้เงินของท่านเนี่ยใช้เวลานานมากเลยนะครับเนี่ย
ครับเนี่ยจากที่ว่าตอ10 บาทเนี่ย เราก็มาเสียบเพิ่มมูลค่าอย่างนี้ก็ขายประมาณ50-60
อืม
บาทนะครับจากส่วนนี้นะจาก